สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ spookpuii channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเล่นเกม Roblox เหมือนเคยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Twilight Daycare ค่ะ แล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนะคะ อันดับแรกเราต้องเลือกบทบาทนะคะ บทบาทหลักๆก็จะมีเหมือนเด็กแล้วก็พี่เลี้ยงนะคะ แต่ถ้าไม่พอใจเราสามารถไปเปลี่ยนในเกมได้นะคะ ว่าเราจะเป็นเด็กเป็นผู้ดูแลเลเวลก็เท่าเดิมนะคะ คือไม่มีอะไรเปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนแค่ตัวเราเฉยๆค่ะ ก็รูปแบบเกมก็จะแนวนี้เลยค่ะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปกันค่ะ เมื่อเราแต่งตัวเสร็จนะคะ เราจะมาอยู่ตรงกลางห้อง เราก็ไปหยิบ ไม่ใช่หยิบสิ เราก็ไปอุ้มเด็กคนไหนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ คือเด็กแต่ละคนนะคะ quest ก็จะคล้ายๆกันนะคะ quest หลัก เห็นไหมคะ ขวามือค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ คือ quest หลักค่ะ แล้วอันดับแรกที่เรามาทำนม เพราะอะไรคะ ใน quest หลักเราไม่มีใช่ไหมคะ ตรงนี้คือ quest ด่วนของน้องนะคะ เราต้องรีบมาป้อนนมก่อนค่ะ quest ด่วนก็จะเป็นอะไรที่แบบเร่งด่วนนะคะ ก็แบบเช่นเข้าห้องน้ำอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อม พาไปนอน แล้วก็นมเนี่ยค่ะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ การป้อนนมนะคะ เราก็ต้องเขย่ากันค่ะ ก็คือแตะหน้าจอเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วมันก็จะได้ตามรูปนี้เลยค่ะ จะกินอยู่ที่ประมาณ 3 ขวดต่อคนนะคะ บางคนก็ 4 ค่ะ เนื่องจากน้องจะบางคนแกล้งค่ะ คือการแบบบ้วนทิ้งค่ะ ต่อไปเราก็จะไปทำ quest หลักของเราต่อนะคะ ก็คือมีไปสวนตรวจสุขภาพ แล้วก็ไปสนามเด็กเล่น แล้วก็วาดรูป แล้วก็เรียนหนังสือนะคะ คือน้องทุกคนส่วนมากจะต้องตรวจสุขภาพนะคะ บางคนตรวจหลายรอบเลยค่ะ ในการทำ quest นั้นๆนะคะ เราอุ้มเด็กนะคะ ไปใกล้ๆกับสิ่งที่เราจะทำนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือ quest ของเรานั่นเองค่ะปุ๊บเวลาเรากดไปแล้วนะคะ คือ <laughs> เราก็จะทำการตรวจสุขภาพน้องเองนะคะ นี่เลยตามรูปนี้เลย คือทุกอย่างเราพาเหมือนเป็นยังไงอะเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเลย ที่แบบว่าต้องทำทุกอย่างค่ะ ก็ออกแนวพี่เลี้ยงแล้วฝากเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ น้องก็ชวนเข้า Family น้องนะคะ แต่คือเราก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยกันแล้ว เราก็เลยแบบยังไม่ได้อยากเข้านะ โอเคค่ะ แล้วก็พาไปวาดรูปนะคะ อย่างที่เราบอกค่ะ เราอุ้มน้องไปใกล้ๆโต๊ะ แล้วก็จะมีปุ่มม่วงๆขึ้นมา เราก็กดคำว่าวาดรูปเข้าไปอ่ะวาดอย่างเดียวไม่ใช่วาดรูป เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กทำ quest เสร็จแล้วนะคะ คือ quest หลักขวามือของเราอ่ะมันก็บางครั้งอาจจะเด้งออกเลยบางครั้งอาจจะไม่เด้งออกแต่ที่แน่ๆเมื่อน้องทำ quest เสร็จแล้วนะคะน้องก็จะมาอยู่ที่มือเราเลยค่ะเราก็จะรู้ว่าเสร็จแล้วหรือถ้าบางคนเปิดเสียงนะคะก็จะมีเสียงเงินของเราเด้งขึ้นค่ะเราก็จะทราบนะคะ อันนี้ quest ของเราก็เหลือ ชมสวนแล้วก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ แล้วก็คือแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆค่ะเด็กแต่ละคนก็จะเหมือนๆกันนะคะก็ไม่ต่างกันมากค่ะ แล้วก็มี quest ด่วนขึ้นมานะคะคือน้องจะไปเข้าห้องน้ำนะคะเห็นไหมคะอยู่บนหัวน้องเลยค่ะแบบนี้เลยตรงนี้พี่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะคือเหมือนเด็กรอได้นะคะหรือยังไง แต่คือถ้าพี่เจอ quest ด่วนขึ้นมาพี่ก็จะรีบไปทำ quest นั้นเลยค่ะ เพราะ quest เนี้ยตรงเนี้ยพี่เคยไปเล่นแล้วนะคะมันจะมีเวลาจับนะคะก็คือกดเป็น quest ด่วน ถามว่าเด็กนี่คือใครเด็กก็คือคนเนี่ยจริงๆเนี่ยแหละค่ะคือเล่นเด็กนะคะก็จะคอยกด quest ที่หน้าจอแต่คือไม่ต้องมาเดินแบบเราไงยังไงค่ะ ก็มี quest ต่างๆให้กดมากมาย นี่ค่ะถึงห้องแล้วค่ะแล้วก็จะวางน้องลงนะคะตรงเนี้ยอยากรู้ว่าน้องเสร็จไม่เสร็จให้ฟังเสียงดังนะคะเพราะว่าน้องไม่มาที่มือเราค่ะ ก็จะเป็นกรณีนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะยังไม่เจอที่อื่นนะคะ นี่ค่ะอันนี้พี่ก็อยากรู้ว่าน้องเสร็จยัง อ่ะ แต่น้องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมต่อนะคะเปลี่ยนผ้าอ้อมต้องหา item ก่อน item อยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ เวลาเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากเลยนะคะก็จะมีรูปขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ตอนนี้น้องต้องไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปสนามเด็กเล่นนะคะนี่น้องตรวจสุขภาพเป็นรอบ2แล้วค่ะ คือห้องตรวจสุขภาพนะคะบอกเลยว่าต้องเข้าทุกคนค่ะพยายามจำเอาไว้ค่ะแรกๆพี่ก็ยังจำแบบไม่ค่อยได้นะคะก็เดินวนไปเดินวนมาอยู่อย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันงงจริงๆเราก็รอน้องตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็เหลือสนามเด็กเล่นแค่อย่างเดียวค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะทำไงพี่ก็ทำการเอาน้องไปวางไว้กลางห้องชั้นหนึ่งนั่นแหละค่ะที่เราจุดที่เราพบน้องเลย ก็เกมนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะก็วนลูปกันไปเรื่อยๆแต่อาจจะมีการซื้อบ้านค่ะพี่เห็นซื้อบ้านอยู่ตอนนี้พี่ก็จะเก็บเงินซื้อบ้านเหมือนกันซื้อบ้านดียังไงหรอก็เหมือน เราสามารถเอาน้องไปเลี้ยงในบ้านได้ค่ะ แต่มันจะมีบ้านฟรีมาให้นะคะ บ้านฟรีนี่คือ น่าจะชงนมได้อย่างเดียวคือแบบทำอย่างอื่นไม่ได้อะพี่ก็ไม่รู้เพราะบ้านอะราคาต่างกันเยอะมาก แต่ละบ้านอาจจะมีของใช้ไม่เหมือนกันของความพร้อมไม่เหมือนกันค่ะ ก็เลยว่าจะเก็บให้เยอะๆทีเดียว ยังไงเดี๋ยวลองมาศึกษาอีกทีดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย